กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนบ่ว่าสิเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แม่ในนภา ชาแนล เนาะโดยมาพบมาพ้อกันกับแม่ในนภามื้อนี้ก็อยู่ที่บ้านส่งพี่น้องเอ้ยอยู่ที่เฮือนของสาวต้อยเพิ่นเนาะโดยแม่ในนภาก็ได้มาฮอดมาถึงเฮือนซานของเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยก็จะได้ถ่ายบรรยากาศหอมเหาะเพื่อนของเพิ่นให้เบิ่งก่อน เข้าไปโอ้ไปล้มกับสาวโสดของเฮาเนาะโดยเพิ่นก็ได้เปิดใจมาหลายมือแล้วแหละพี่น้องเอ้ยก็ได้ออกหลายๆช่องแล้วเนาะทางแม่นายนภาเองก็ได้มาหาเพิ่นเป็นเทื่อทำอิฐหรือว่าเป็นสาวโสดหน้าใหม่สำหรับช่องของแม่นายนภาเองก็ว่าได้พี่น้องเอ้ยโดยก็ก่อนเข้าไปเบิ่งไปส้มกับผักพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายนภาในเด้อเนาะถ้าหากว่าแม่นายนภาได้เว้าผิดพลาดประการใด หรือเว้าบ่ม่วนบ่นวลหูก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาก็เข้าไปหาสาวโสดกันเลยจ้า โดยสบายดีเด้อ
สบายดี
โดยชื่อจังใดเนาะ
ชื่อต้อย
ชื่อสาวต้อยเนาะ
โดย
โดยอายุจักปีแล้ว
ยี่สิบเก้าปี
อายุสิบเก้าปีเนาะ
โดย
โดย ปัจจุบันนี่โสดบ่
โสด
<laughs> โสดแบบยังบ่ทันเคยผ่านการแต่งงานมาก่อนบ่หรือว่าจังใด
เคยผ่านแล้ว
โอ้โดย อันมีลูกแล้วบ่
มีแล้วสามคน
ลูกสามคน
โดย
เป็นสาวโสดแม่หม้ายบ่หรือแม่ฮ้าง
สาวโสด แม่ฮ้าง
สาวโสดแม่ฮ้างลูกสามคนเนาะ
โดย
โดยลูกอายุจักปีแล้ว
ลูกอายุเก้าปี
ผู้กกบ่
ลูกกก
โดยผู้หญิงหรือผู้ชายลูกเพิ่น
ผู้ชาย กกผู้ชาย
ได้ผู้ชายเบิดบ่
ผู้ชายหนึ่งหญิงสอง
ผู้ชายหนึ่งหญิงสองเนาะ
โดย
โอ้จังไดก็ได้อันใส่แหละเนาะ <laughs> ใหญ่เบิดเลยเด้
แม่น
<coughs> และปัจจุบันนี้จะอยู่กับไผจ้ะ
อยู่กับพ่อกับแม่แหละ
โอ้คนในครอบครัวเดี๋ยวนี้มีจักคน
หกคน
มีหกคน
แม่น
โดยเฒ่าพ่อเฒ่าแม่นี่ก็เพิ่นไปไสจ้ะ
เพิ่นไปหากิน <laughs> หาอยู่หากินโดย
โอ้ ออกป่าเนาะหาอยู่หากิน โดย คือทางเจ้านี่ก็ได้เลิกลากันเฮิงแล้วบอกกับพ่อของลูก
สองปีแล้ว
โอ้สองปีแล้วเนาะ
สองปี โดย
โดยเฮาก็สิบ่ถามเรื่องอดีตที่ผ่านมาเนาะ
โดย
<laughs> โดยก็สิถามเรื่องปัจจุบัน เพราะว่าทุกคนก็มีอดีตกันเบิดทุกคนเนาะ
โดย
โดย แต่จุดประสงค์ที่เพิ่นออกมาเปิดใจมื้อนี้ ได้เปิดใจแบบใดเนาะ
ก็อยากได้คนคุยแบบว่าคุยแล้วก็เข้าใจกัน แล้วก็คบแบบว่า เออ เพิ่นมาขอมาแต่งก็อยากสร้างครอบครัวเลย
โอ้ โดยหลักๆก็เริ่มที่เปิดใจหาคนโอ้คนลมเนาะ
โดย
โดยถ้าว่าคุยกันเข้าอกเข้าใจก็
โดย
อาจจะสานต่อเป็นคู่ชีวิตเนาะ
โดย
โดย และก็ทางเพิ่นนี่ก็ได้ตั้งสเปคไว้อยู่บ่เนาะ
ก็ตั้งไว้อยู่
โดยก็ดีแล้วเนาะมีสเปคที่ชัดเจน
โดย
เพิ่นมักคนแบบใดเนาะ
มักคนสูง ขาว แล้วก็เป็นคนดีหั้นนะ บ่ตั๋วบ่ต้มเรา
โดยรูปร่างนี่ก็มัก
สูง สูงกว่าเราแหน่
สูงขาวเนาะ
โดย
โดยทางสาว
ดำดำก็ได้ ดำ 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 <chuckles> ขอให้ใจดีนะ
<laughs>
ดำสูงแบบบ่ตั๋วบ่ต้มเรา
โดยทางอันสาวต้อยนี่ส่วนสูงเท่าใด
ร้อย ร้อยห้าสิบสาม
ร้อยห้าสิบสามเนาะ
โดย
ประมาณร้อยหกสิบก็พอดีเนาะ สูงลื่นเฮา
โดย
โดย
ร้อยหกเจ็ดสิบแฮ่งดี
<laughs> โดย และเป็นอายุอานามเพิ่นเด้
อายุบ่
โดย
ไอ้ ตั้งแต่สามสิบฮอดสี่ห้าสิบก็ได้
เริ่มสามสิบ
โดย
ฮอดสี่ห้าสิบปีเนาะ
โดย
โดยก็คือเพิ่นมักหนุ่มใหญ่กว่าเนาะ
โดย
โดย เป็นแนวใดคือว่ามักหนุ่มใหญ่กว่าเรา
เพราะว่าผู้ใหญ่แบบคือเขาสิเบิ่งเรากุ้มหั้นนะ คิดแนวนี้
โอ้ โดย ก็แม่นแหล้วเนาะ อายุประมาณสามสิบขึ้นไปนี่ก็มีความคิดอยากได้อยากมีเนาะ
แม่น
โดยคือสิเป็น
เป็นผู้ใหญ่
ผู้นำ
โดย
ครอบครัวได้เนาะ
แม่น
โดยก็ที่คือเคยคบผ่านมานี่ก็อายุส่ำกันบ่
อั่น อายุใหญ่กว่าอยู่ ผัวอายุประมาณสามสิบเจ็ดแล้วไป
โอ
ประมาณ
้โดยก็อันนี้ก็เว้าเหมารวมบ่ได้เนาะ เรื่องอายุบางทีความคิดแต่ละคนก็ต่างกันเนาะ
โดย
บางทีคนอายุน้อยแต่ว่าความคิดเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็มีเนาะ
โดย แม่น
อันนี้ก็เหมารวมแล้วก็ตัดสินใจบ่ได้
โดย
<laughs> ก็ขึ้นอยู่กับบุคคลเนาะ
โดย
โดย และก็เปรียบได้อันตั้งไว้บ่ว่าอยากโอ้อยากลมกับหนุ่มทางใดเป็นพิเศษ
พิเศษก็อยากได้อเมริกาเนาะ
โอ้ หนุ่มอเมริกาเนาะ
<laughs> โดย
โดยอาจสิเว้าภาษาเพิ่นเข้าใจกันอยู่บ่เนาะ
ก็แบบ ก็ให้เพิ่นแบบศึกษาก่อนนะกับเรานะ
โอ้ โดย เพิ่นอยากได้
ขอคนที่แบบเป็นภาษาเราแหน่
บางทีก็อาจจะเป็นหนุ่มลาวที่ไปเฮ็ดงานอยู่อเมริกาเนาะ
โดย
แบบนี้ก็อาจจะเป็นได้
โดย
โดย เพราะว่าถ้าเป็นคนสัญชาติอเมริกาแท้ๆ เราก็อาจจะสื่อสารกันค่อนข้างสิยากแน่เนาะ
ยาก โดย
โดย
บ่เข้าใจ
<coughs> โดย คืออันตั้งใจไว้อันฮักหนุ่มไกลแท้ก็สมมุติว่าได้เนาะ ก็ถูกใจฮักมักกันนี่ก็สิไปนำเพิ่นได้อยู่บ่
ถ้าเพิ่นกุ้มก็ไปได้
ทาง
แบบว่าเพิ่นเลี้ยงดูเราได้หั้นนะ
โดยทางอันพ่อแม่ครอบครัวทางนี้เด้ซะลูกเด้ซะ
ลูกก็แบบว่าไป เราไปแล้วก็มายามเอานะ
โอ้ แบบเที่ยวไปเที่ยวมาเนาะ
โดย
โดย ก็มีแต่ขอให้เอื้อยเพิ่นสมหวังในความฮักเนาะ
โดย
ได้อัน <laughs> หนุ่มๆที่ตั้งใจไว้ว่าซั่นซะ
โดย
โดย ก็คือได้ยินข่าวว่า เปิดใจมานี่ก็
เปิดใจมานี่ก็ตั้งแต่วันที่สิบสามนี่แหละ
ได้จักมื้อแล้วเนาะ ตั้งแต่วันที่สิบสามมื้อนี้ก็วันที่สามสิบเอ็ดเนาะ
ประมาณ โดย โดย
โดยก็ทั้งเพิ่นนี่ก็มีคนโอ้คนลมแล้วบ่
มีก็ผัวเขามาตั๋ว
โอ้ มีผัวเขาเนาะ
โดย
เป็นจั่งใดแบบลมกันได้จักมื้อ
ได้ประมาณสี่ห้ามื้อนี่แหละ
โอ้ ก็คือเพิ่นนั่นได้ช่องทางติดต่อจากทาง YouTube มาถ่ายทำนี่บ่
โดย โดย
โอ
ได้จากช่องบ่าวไอ้
้
ทิดอ๋อง บ่าวทิดอ๋องบ่าวบ่าวแหล่เด้
ทิดอ๋อง โอ้
โดย
โดย แล้วก็ลมกัน คือทั้งเจ้านี่ก็เฮ็ดแนวใดคือรู้ว่าเพิ่นมีเมีย
เมียเพิ่นโทรมาเด้
โอ้
เมียเพิ่นโทรมาว่า
โดย
เออ เป็นหยังคือมาลมลูกผัวเพิ่นนะ ข้อยก็บ่จักแนวเว้า
โอ้ เนาะ
เพิ่นก็โทรมา
คือทางเจ้านี่ก็บ่ผิดเนาะ เพราะว่าเราก็บ่รู้เนาะ เราก็สัมภาษณ์หาคู่เนาะก็
แม่น แม่น แม่น
แจกได้แจกช่องทางติดต่อให้กับอันทาง YouTube เนาะไว้หั้นนะเพิ่นก็คือสิได้ขอช่องทางติดต่อไว้แล้วก็
โดย โดย โดย
คือสิเป็นว่าทางหนุ่มๆนี่ทักเข้ามาขอเนาะ
แม่น
โดย
แต่เราพัดบ่รู้หั้นนะ
เพิ่นก็เริ่มแรกก็เข้ามาเพิ่นก็คือสิว่าบ่มีลูกมีเมียนี่แหละเนาะ
แม่น
<laughs> โอ้ มีแต่ผู้เดียวนั่นบ่
โดย
โอ้ โดย ก็ยังบ่ทันมีปัจจุบันนี้ก็ยังบ่ทันได้มีคนลมเทื่อบ่
มีก็บางคนก็มาตั๋วหั้นนะ <chuckles>
โอ้เนาะอันการที่ว่าลมกันทางโทรศัพท์เราก็ต้องได้ศึกษาเบิ่งแล้วก็สังเกตไปนำเนาะ
โดย
เพราะว่าการที่จะมีคนจริงใจแท้ๆเข้ามาหาเรานี่ก็ค่อนข้างจะยากอยู่เพราะว่าหลายคนก็มีหลายรูปแบบเนาะ
แม่น
โดยและทางเจ้านี่ก็ใช้เวลาสิใช้เวลาคบหาหรือว่าคุยเบิ่งนี่เฮิงบ่
ก็แล้วแต่แบบว่าเพิ่นตกลงได้หั้นนะ
โอ
แบบว่าแล้วแต่เพิ่นอันนั้นเราได้หั้นนะ
้
คุยกันถูกกัน
โดยบางทีนี่ก็โอ้ลมกันไปเว้ากันถูกใจกันง่ายเว้าเข้าใจกันง่ายก็อาจจะลงเอยกันได้ไวเนาะ
โดย
โดยถ้าว่าเคมีเข้ากันนะนะ
โดย
เนาะ
<chuckles>
<laughs> อันนี้ก็เว้าโดยอันรวมเลยก็บ่ได้เนาะบางทีว่าใช้เวลาเป็นเดือนสองเดือนก็เว้าบ่ได้ได้เลยนะเว้าแบบบ่ได้เลยก็ต้องลมกันไปเบิ่งก่อนเนาะ
โดย
โดย <laughs> สมมุติว่าจะเป็นหนุ่มไทยหนุ่มหยังนี่เด้จ้ะ
หนุ่มไทยก็ได้นะ
ก็ลมอยู่เนาะ
โดย อารมณ์
โดยก็คือทางเจ้านี่ก็เคยไปเฮ็ดงานอยู่ไทยอยู่บ่
เคยไป
โอ้โดยไปเฮ็ดงานหยังล่ะอยู่พุ่น
เกี่ยวกับแบบร้านอาหารน่ะ
โอ้เฮ็ดงานร้านอาหารเนาะ
แม่น
โดย <coughs> แล้วไปอยู่พุ่นเฮิงอยู่บ่
ประมาณปีนะมั้ง เข้าเกือบปี
โอ้โดยแล้วได้ขึ้นมาบ้านเรานี่
โดย
เฮิงแล้วมาอยู่บ้านเราเนี่ย
เฮิงแล้ว <chuckles> ประมาณไอ้ช่วงสิเกี่ยวข้าวอะนะ มา
โอ้โดยมาทันเกี่ยวข้าวปีนี้เนาะ
โดย
โดยข้าวน้ำซ้ำปลาได้จักกระสอบปีนี้
ได้บ่หลายปานใด หกเจ็ดสิบนี่แหละ
โอ้หกเจ็ดสิบกระสอบเนาะ
โดย ก็ใช้หนี้นำ ใช้หนี้นำ ใช้หยังนำหั้นนะ
ใช้หนี้แบบ
ก็ขายค่าปุ๋ยค่าหยัง
ใช้หนี้แบบใดแบบ
แบบว่าเราซื้อน้ำมูกน้ำมันนี่นะ แบบนี้ เอาเงินก่อนนี่นะ แบบค่าพอกค่าปุ๋ยแบบนี้นะ
โอ้แบบว่าอันยืมเงินเพิ่นมาลงทุนเฮ็ดนานี่แหละเนาะ
โดย
ซื้อน้ำมูกน้ำมันแล้วบัดนี้แหละขายข้าวแทนบ่หรือว่าเอาเป็นข้าว
เอาเป็นข้าวไป
โอ
แบบว่ายืมกิน้นำ
โอ้โดยหกสิบกระสอบนี่ก็บ่กุ้มกินบ่
บ่กุ้ม เพราะว่าบางทีมันก็บ่ฮอดนะ เพราะว่าเราผัดจ่ายหลายแนวหั้นนะ
โอ้บางทีก็บ่แม่นแต่กิน
ก็เลย โดย
บางทีก็บ่แม่นแต่เฉพาะกินเนาะ
โดย
โดยเพราะว่าลางเทื่อก็ บ่มีก็เวียกบ้านการเมืองก็คือสิได้ขายนำเนาะ
โดย
โดยทางแม่ในนภาเองก็พอสิเข้าใจเพราะว่าก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือกันหั้นนะ
โดย
โดยนอกจากเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วนี่ก็ทางเจ้านี่ก็ได้เฮ็ดหยังเสริมบ่
ก็ได้ปลูกมันแหน่ หากบ่หลาย
โอ้ปลูกมัน
โดย
โดยได้กลได้อันคอดแล้วบ่ช่วงนี้
เพิ่นขวดช่วงหนึ่งแล้ว แต่ว่ามันอันนั้นเดะ มันแบบว่าค่าบุญบรรทัดนะ แบบราคามันลงคิดว่านะ
โอ้
ก็เลยอยาก บัดนี้มันก็ลงอีก
โดย
มันก็ลงราคา
โลเท่าใดเดี๋ยวนี้
จักข้อยก็บ่รู้
ยังบ่ทันได้ขายบ่
ยังบ่ทันได้ขาย
โอ้โดยก็คันสมมุติว่าอันนั่นก็ประมาณสิได้อันจักล้านเฮ็ดปีนี้
บ่รู้คือกัน
<laughs> หาแต่เคยปลูกบ่หรือว่าปลูกมาอยู่แล้วมัน
ปลูกมาอยู่แล้ว
โอ้
ก็พอได้กินนี่แหละ
โดย
แบบว่ามันมันก็บ่หลายหั้นนะ เราปลูกก็ดาย
โดย
บ่ฮอดอันนั้น ฮอดไร่หนึ่ง คันสิเว้าก็บ่ได้หลายนะ พอได้ซื้อกิน พอได้แบบใส่ครอบครัวหั้นนะ
โดย
แบบว่าพอได้หาอันนั้นแหน่ มีอันนี้หยิบใส่มือ
พอมีรายได้เนาะพอได้ซื้อปลาแดกแป้งนัวว่าซั่นซะ
โดย โดย
พอได้เสียเวียกบ้านการเมืองเนาะ
โดย
โดยแล้วก็ทางอันเจ้านี่ก็นอกจากปลูกมันแล้วบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกหยังอีกบ่
มีงานก็ไปนะ
โอ
มันบ่มีก็บ่ได้ไป
้
ก็หาหน่อหมอกหน่อไม้แบบนี้นะ
โดย
พอได้ซื้อ
หาหน่อไม้ช่วงนี้ก็พอมีอยู่บ่
ก็มันก็บ่หลายหั้นนะ มัน มันแห้งแล้วเนาะ ยามแล้งหั้นนะ
โอ้
ก็พอได้มื้อสิบซาวพันแบบนี้นะ
โดย โดยไปขายอยู่ไสหะ
มันมีแม่ค้ามารับซื้อในบ้านเรา
โอ้ก็ดีเนาะมีแม่ค้ามาเอาฮอดบ้านเนาะ
โดย
โดยแล้วก็สิไอ้นั่นอยู่บ่ได้วางแผนไว้หรือว่าคิดอยากไปไทยอีกอยู่บ่เนาะ
ถ้ามีทุนก็อยากไปอยู่
โอ
แบบมีเงินค่ารถหั้นนะ
้
บ่มีเงิน
โดย
ว่าเราก็ยังบ่มีอิหยัง
เรื่องอันหนังสือเดินทางนี่ก็มีแล้วบ่หรือว่าจั่งใด
ก็มีแล้ว
โอ้โดยเพราะว่าเพิ่นก็เคยไปไทยแล้วเนาะ
โดย
โดยขาดแต่ค่ารถเนาะ
โดย
โดย สมมุติว่าไปนี่ทั้งลูกๆสิอยู่นำไผ
อยู่นำแม่หั้นแหละ
โอ
ฝากไว้นำแม่
้โดยเฒ่าพ่อเฒ่าแม่เพิ่นก็มีอายุแล้วบ่
มีอายุหลายแล้ว
โดยขออนุญาตถามจักปีแล้วเนาะ
พ่ออายุสิฮอดหกสิบแล้วพ่อก็ดาย
โอ
แม่ก็อายุสี่สิบสิห้าสิบแล้ว
้โดย โอ้โดยก็คือเฮ็ดไร่เฮ็ดนาปีนี้ก็คืออันเฒ่าพ่อน่ะบ่พาเฮ็ด
โดย แม่น
โอ้โดยคือทางเจ้านี่ก็บ่ได้มีน้องชายบ่
บ่มีนะ มีผู้เดียว
โอ้คนในเรือนนี่ทั้งท่าพ่อท่าแม่นี่ได้ลูกผู้เดียวบ่
โดย
โอ้โดย
มีลูกผู้เดียว
ป้าเพิ่นยังว่าว่าอยากได้หนุ่มไกลจ้ำเนาะ
อือ <chuckles>
<laughs> เป็นลูกสาวเดียว ลูกสาวกกสาวหล่าอยู่น้ำเดียวเลยพี่น้องเอ้ย
โดย
โดย
แบบเพิ่นดูแลเราได้ก็ไปได้แบบนี้นะ
โดย
ซัปพอร์ตทางบ้านเราก็ไปได้
เว้าบ่ได้แหล้วเนาะลางเทื่อลางเทื่อฮักแท้อั่นสายนิ่งสายแนนอยู่ไกลก็มีเนาะ
โดย
โดย และทั้งครอบครัวเจ้านี่เด้อยู่ในระดับใด
ก็บ่จักแนวสิบอกหั้นนะ
แบบ
ก็ทุกข์ยากอยู่
อ๋อ
ก็บ่ทันได้มีอิหยังหั้นนะ แบบน้ำสร้างเราก็ยังบ่มีหั้นนะ
โดย
แบบ
ปัจจุบันนี้ใช้น้ำใช้จ้ะ
ใช้น้ำนำป้านำเพิ่น
สร้างใดนี่บ่ทันได้มี
บ่มี
โอ้โดยแล้วน้ำกินน้ำหยังนี่เด้ซะ
ก็ได้กินนำสร้างเพิ่นนั่นแหละ
โอ้ไปคออันนั้นไปอาศัยใช้น้ำป้าเนาะ
โดย
โดย
ใช้ใช้นำเพิ่น
เรื่องอันห้องน้ำห้องในนี่เด้ซะ
ห้องน้ำก็บ่มี คือเจ้าเห็นนั่นแหละ
โอ้โดย
บ่มี
ห้องน้ำก็ยังบ่ทันได้มีเนาะ
แม่น แล่นไปป่า
เวลาอันปวดหนักปวดเบาก็เข้าป่าแล้วเนาะ
โดย
โดย
ถือเสียมแล่นเข้าป่า
เทเสียมก็ยามนี้ก็ค่อนข้างว่า
แข็งแหน่
ดินก็แข็งแน่เนาะ
โดย
โดย
ยัง
ไปป่าไปหยังนี่ก็เคยบ่แบบไปพ้อกันนี่
บ่เคย
<laughs> เพราะว่าส่วนหลายเพิ่นก็มีห้องน้ำห้องในแน่แล้วบ่หรือว่า
ก็บางคนเขาเจ้ามีแล้วนะ
อ๋อ
เราก็ยังบ่มีหั้นนะ
โดย
ก็ยากอยู่
เรือนอันสาวต้อยกับอันป้านี่ก็ไกลกันเติบบ่
อยู่ก็บ่ไกลเดะหลัง หลังใกล้ใกล้กัน
อ๋อ
หลัง
โดยบ่หมายถึงว่าเรือนกับป่าที่ว่าเรามันไปเข้าห้องน้ำหั้นนะ
ฮะ อ๋อ
บ่แม่นป้า
ก็ <chuckles> อยู่ทางหลังนี่เด้ หลังหลังเรือน
อ๋อโดย
บ่ไกลปานใด
ก็ค่อนข้างกันลำบากเนาะบ่สะดวกสบาย เพราะว่าเวลาอาบน้ำอาบในก็ต้องได้อาบกลางแจ้งเลยแหละเนาะ
โดย โดย
โดยช่วงนี้ก็หน้าหนาวแน่พี่น้องเอ้ยอาบลมพัดวิงวิง
อืม
<laughs> โอ้เนาะทางอันเจ้านี่ก็มีช่องทางติดต่ออยู่บ่
มีอยู่
โอ้โดยเพื่อว่าหนุ่มๆมันทักมาขอช่องทางติดต่อเนาะ
โดย
ทางอันเจ้านี่ก็สะดวกแจกอันในคลิปเลยบ่หรือว่าหลังไมค์เนาะ
ก็แล้วแต่ <chuckles> แล้วแต่ทางช่องเนาะ เพราะว่าก็ย้านเพิ่นตั๋วหั้นนะ
โอ
แจกทางคลิ้ปก็
โดยเนาะถ้าว่าคือทางอันสาวต้อยนี้เพิ่นยันว่ามี ผู้ที่มีลูกมีเมียหรือว่ามีครอบครัวอยู่แล้วเนาะ
โดย
อัน <coughs> เข้ามาโอ้มาลมมาตั๋วมาหลอกบางทีก็เฮ็ดให้เพิ่นเสียเวลาในการนั้น
โดย
อิหยังเพิ่นเอิ้นอิหยังน้อเสียเวลาในการศึกษาดูใจว่าซั่นซะเนาะ
โดย
บางทีคุยกันไปแล้วเราผันฮักมักอีหลีเพิ่นผัดก็มีลูกมีเมียเนาะ
โดย
โดยท่านก็เอาเป็นหลังไมค์เอาบ่
หลังไมค์ก็ได้
เนาะ เพราะว่าเวลาหนุ่มๆทักมาก็เราก็สิได้คัดได้ถามให้หั้นนะ
โดย
โดยแต่ก็บ่ร้อยเปอร์เซ็นต์บางทีเพิ่นก็ตั๋วเนาะเพราะว่าเพิ่นอยากลมเพิ่นก็ว่าโสดน่ะนะ
โดย โดย
โดยก็ก็ยังสิใครกว่าเราแจกอันช่องทางติดต่อในคลิปเลยเนาะเพราะว่าการที่เราแจกในคลิปก็ไผเข้ามาเบิ่งก็สิเห็นน่ะนะโดยบางทีบางคนเพิ่นก็อาจจะค้านหรือว่าบ่มีเวลาทักเข้ามาหาเราก็เพิ่นก็สิบ่ได้อันทักมาหาทางสาวต้อยหั้นนะ
โดย โดย
โดยก็สิยากแน่เนาะก็มีแต่หนุ่มๆคนใดที่ว่าอยากโอ้อยากลมอยากคุยกับทางสาวต้อยเพิ่นก็ทักมาหาทางทักแชทมาหาทางแม่นายนภาได้เด้อเนาะแม่นายนภาก็ยินดีที่จะเป็นสะพานฮักให้ในครั้งนี้ โดย
ขอให้คนจริงใจเด้อเข้ามาก็ดาย
<laughs> โดยเนาะ
<laughs> อย่ามาตั๋วมาต้มเด้อ ย้านบาปย้านเวรเป็นผัวเขาก็ดาย
<laughs> แม่นอยู่เนาะ
ย้านบาปเดะ
ถูกไผก็บ่ดีเนาะลูกไผผัวไผก็เขาเจ้าก็ฮักหั้นนะบางทีเราก็โดยเราลมไปบางทีเราก็บ่ได้รู้ว่าเป็นลูกเป็นผัวเขาเจ้าเนาะ
โดย แม่น โดย
เพราะว่าอยู่ไกลกันเนาะ
โดย
บางทีก็คือได้ผู้อั่นจักมื้อก็อันจะว่าลมกว่าเจ้าสิรู้จัก
ประมาณสิเข้าทิศนี่แหละ
โอ
ข้อยก็เลย้แบบผัวเมียเพิ่นโทรมาหั้นนะ
โดย
แบบว่าไปหาหมอแล้วว่าเมีย อั่น จับได้
โอ้ <laughs> ทางเจ้าก็คือสิเริ่มมาแน่นแล้วบ่
อือ เพิ่นก็เลยถามว่าเมียเพิ่นโทรมาเดะ ข้อยก็โทรไปเพิ่นบ่รับนะ เลาก็ถามว่าเจ้าเป็นไผคือมาลมผัวเพิ่นแบบนี้นะ
โอ
ข้อย้ก็บอกว่า อ้าว ข้อยก็บ่รู้ใด๋ผัวเจ้าโทรมานะ เลาโทรเป็นสิบสาย
โอ
เราจั่ง้รับหั้นนะ
โดยในระหว่างที่คุยกันนี่ก็เจ้าก็แบบมีอันเอะใจหรือว่าสงสัยอยู่บ่
ก็สงสัยอยู่แต่ว่าเพิ่นนั้นคุยกับแม่เราพร้อมนะ
มี โอ้เพิ่นก็เฮ็ดแบบเข้าทางผู้หลักผู้ใหญ่เลยว่าซั่นซะโอ้ยเนียนคักเนาะพี่น้อง
แม่น
<laughs>
แม่น
โอ้ยเนาะ
เข้าทางพ่อแม่เลยนะแบบเราก็บ่คิดว่าเพิ่นสิตั๋วหั้นนะ
พุ่นน่ะเนาะ ก็คือทางเรานี่ก็เริ่มแบบทางสาวต้อยนี่ก็เริ่มหวั่นไหวแล้วบ่ <laughs> เพราะว่าอาทิตย์หนึ่งเนาะ
<laughs> ก็ เริ่ม เริ่มอยากเชื่อแหน่ เพราะว่าเพิ่นเป็นผู้ใหญ่เดะ เพิ่น เพิ่นบอกว่าเพิ่นเป็นครูเป็นอิหยังหั้นนะ
โอ้เนาะก็เป็นครูเป็นอาจารย์ก็คือว่าสิน่าเชื่อถือได้ว่าซั่นซะเนาะเฮ้ยบัดสุดท้ายพามาตั๋วมาหลอกกันพี่น้องเอ้ย
แม่น แม่น
<laughs> บ่เอาเด้อหนุ่มๆเด้อเนาะ ก็ขอคนที่ว่าบ่ทันมีลูกมีเมียบ่ทันมีผู้แสผู้สาวบ่ทันได้มีคู่ฮักเนาะ เข้ามาหาทางเพิ่นก็ดิเพิ่นก็ต้องการโอ้ลม กับหนุ่มที่ว่ายังโสดนั่นแหละเนาะ
โดย
บ่อยากให้มาตั๋วมาหลอกกันคันว่ามีลูกมีเมียแล้วก็ ปล่อยผ่านซะพี่น้องเอ้ย
อืม
ก็คือทางเพิ่นนี่ก็ เปิดใจหาคนโอ้คนลมคันว่าโอ้ลมถูกใจหรือว่าเคมีตรงกันก็พร้อมที่ เป็นคู่ชีวิตเนาะ
โดย
โดย <coughs> มื้อนี้ก็สิได้ขอตัวเมื่อก่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็สิได้พบกัน ในมื้อหน้าเนาะมื้อหน้ามื้อในก็สิแวะเข้ามาเยี่ยมยาม
โดย โดย
บางทีมีหนุ่มๆให้เข้ามาหาสาวต้อยแหน่ไปอัปเดตเบิ่งเพิ่นแหน่เป็นจั่งใดนะเนาะก็สิได้เข้ามา
โดย โดย ถ้าผู้ใหญ่เพิ่นแบบอยากช่วยเหลือทางเราก็ ก็ดีใจหั้นนะ
โอ
แบบว่าคิดเป็นอ้ายเป็นน้องหั้นนะ
้โดย
โดย
ทางเจ้านี่ก็ อยากให้เพิ่นช่วยเหลือหยัง หลักๆหั้นนะ
ถ้า แบบผู้ใหญ่ใจดีก็อยากให้เพิ่นช่วยแบบว่าทั้งน้ำทั้งในเราหั้นนะ ห้องน้ำหยังหั้นนะ
โอ้โดย
ถ้าเพิ่นมีน้ำใจหั้นนะ
โดยการที่ช่วยเหลือนี่เนาะบางคนก็ช่วยเหลือด้วย จิตใจแบบอยากช่วยเหลืออีตนสงสารเฮาว่าซั่นซะบางคนนี่ก็ช่วยเหลือด้วย
โดย
ช่วยเหลือเฮาแล้วผัดแบบช่วยหวังผลน่ะนะเนาะก็มีหลายแบบ
อ๋อ แม่น
บางทีก็ช่วยด้วยเสน่หา ก็แล้วแต่เนาะบ่ว่าจะช่วยด้วยสาเหตุใดก็
โดย โดย
แล้วแต่เพิ่นน่ะนะ
แล้วแต่เพิ่นแบบ
โดย
คิดเห็นเนาะ
แล้วแต่เพิ่นคิดเห็นเพราะว่าเฮาก็ <laughs> สิว่าให้เพิ่นบ่ได้เนาะแต่ก็
โดย
ถ้าเพิ่นอยากไผอยากช่วยก็ช่วยได้เป็น
โดย
ห้องน้ำเป็นอัน น้ำบาดาลเนาะเพิ่นก็ทันได้มีเทื่อเนาะ
โดย โดย
โดย ก็ทักเข้ามาหาทางแม่ในนภาได้เด้อเนาะไผที่ว่าอยาก โอ้อยากร่วมกับทางอันสาวต้อยเพิ่นโดยตรงทางเฮาก็สิได้เอาช่องทางติดต่อให้เนาะ
โดย
โดย เว้าบ่ได้เด้บางทีก็ หลายคนมาถ่ายทำแล้ว หลายคนมาหาทางเอื้อยเพิ่นแล้วก็ยังบ่ทันได้คนโอ้คนล้มเนาะบางที เนื้อคู่เพิ่นอาจจะเกิดในช่องของแม่ในนภาก็ได้เนาะ <laughs> โดยพี่น้องเอ้ย <laughs> มื้อนี้ก็
โดย
สิได้ขอตัวกลับก่อนเด้อสาวต้อยโดย
โดย สบายดี
สบายดีโดย <laughs>